ที่แรกว่าจะเฮ็ดรถทัวร์หน่อยมัน หนามันอะไร
สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่
โอ้โหเอาอีกแล้ว
กับรถประดิษฐ์นะครับ
ประเทศอีหยังมามึงก็จอด
อันนี้ อันนี้ไปซื้อซื้อรถอะไรมาครับวันนี้
มิลาในทุ่งนาเขาจอดทิ้งไว้ในทุ่งนาโอ้โห
อันนี้ไปอันนี้ไปเจอนะครับ เจอในทุ่งนาเขาจอดทิ้งไว้ครับ
เอาเลยมาขัดล้างเก่าใหม่
สภาพนะครับ จะดัดแปลงเป็นรถอะไรนะครับรอรอติดตามนะครับ อุ๊ย
รอรอติดตามใครดูสภาพนี้แหละ
อันนี้คือสภาพนะครับ อ่า มีเบาะ มันน่าจะเป็นรถอะไรครับตอนแรก
มิล่าละมิล่าหลังคา
มิล่า
อืม
มันจะมีหลังคาหลังนะครับแต่เขาตัดออกนะครับ
เย็นมาทั่วนะ
จะมา ประดิษฐ์เป็นรถอะไรครับ
รถทัวร์เล็ก
จะมาประดิษฐ์เป็นรถทัวร์เล็กนะครับ ของเก่าก็ยังไม่เสร็จเลย สภาพนี้เท่าไหร่ครับนี่
ประมาณสิบ ประมาณสิบห้า
ซื้อมา
สิบห้า
ซื้อมาหมื่นห้านะครับคันนี้ ดูเครื่องนะครับ เปิดยังไงครับกระโปรงเนี่ย
โอ้ย หมื่นห้ามียังไม่ได้ใส่กระจังเขามีหมดทุกอย่างแต่ยังไม่ได้ใส่เลย กระจังหน้ากระจังหลัง
ซื้อมาก็สภาพนี้เลย
เอามาล้างขบูให้มันติดเครื่องเฉย
เป็นเครื่องไดฮัตสุเหมือนเดิม
มิล่า
ฮะ
เครื่องแดงสูบดิ
เนี่ยเด็กมันก็เขียนบอกอยู่นะ
เครื่องแดงสูบโอ้ยบ่ทัน
กี่สูบครับนี่
สามสูบบ่ได้ล้างอยู่ไกล
อันนี้สามสูบนะครับ นี่เป็นภายในข้างข้างในนะครับ สภาพมันก็ยังขี่ใช้งานได้ ปกตินะครับ
เออ
อันนี้มีเล่มมีทะเบียนไหมครับ
มีเล่ม
มีทั้งเล่มมีทั้งทะเบียนนะครับ
เบียน
รถ ปีไหนครับนี่ รู้ไหมครับ
ปีสามประมาณรู้สึกปีสามเก้ามั้งรถรุ่นนี้
ประมาณปีสามเก้านะครับ
รุ่นรุ่นก่อนกัน
ก็ประมาณยี่ยี่สิบ
รุ่นรุ่นก่อนหนึ่งแปดเดี๋ยวดูทะเบียน
ยี่สิบห้าปี โอ้กระจกก็ยังใช้งานได้นะครับ
ได้ดี
เดี๋ยวเรา ไปลองขับขี่ดูครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ
โอ้ปีสามสี่เว้ย
ปีไหนครับ
ปีสามสี่รถ
ปีสามสี่นะครับในเล่ม ประมาณยี่สิบ ยี่สิบไปลายๆนะครับ
สามสิบปี หกสี่กับสามสิบทีเนาะ ประมาณสามสิบปี
สามสิบปีบ่
ปีสามสี่ปีปีหกสี่ สามสิบปีพอดี
สามสิบปีนะครับรถคันนี้ เทียบกับคนก็ เล็กๆนะครับ เอาไปดัดแปลงเป็นรถประดิษฐ์ ตามที่เราต้องการ เดี๋ยวลองไป ลองขับขี่ดูนะครับว่ามันเป็นยังไง
สภาพราคาหมื่น
ไปดีล่ะ
Shut it down like Macintosh. Open up, open up, open up, open up. Cold as ice and Coca-Cola. Open up, open up, open up. Shut it down like Macintosh. Open up, open up, open up, open up. Cold as ice and Coca-Cola. Open up.